สวัสดีครับ สวัสดีคุยข่าวช่องแปดนะฮะ พวกคุณอยู่กับวง FLAME เฮ้ วู้ เย่เย่ เฮ้เฮ้ วู้ เย่เอ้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 เฮ้เฮ้ อ่ะตื่นขึ้นมาฟังเพลงกันฟังข่าวกันนะครับ เย้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรา วงร็อกที่หล่อที่สุดในโลก <laughs> โอเคป่ะ วู้ อ่ะอ่ะ เย้ โสดมานานเปลี่ยวใจเหมือนเช้าอยากจะมีแฟนเป็นของเราอยู่อย่างคนที่ยังเหงาเหงา no ได้มาเจอกับคุณคืนนี้บอกได้เลยเนื้อคู่ทันทีอยากให้แฟนคุณยังไม่มีผมนี้ใจจะวายเชิญคุณไป dance on the floor อยากกลืนกินคุณรู้ไหมอยากเข้าไปลูบไหล บอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดคืนนี้ผมยืมควงแขนหน่อยคุณโอเคไหมถ้าเราจะไปฟื้นฟ้ากันหน่อยให้เธอคุณนั้นมีแฟนอยู่แต่เพราะผมยังไม่มีคู่ แฟนใครไม่รู้เรามาเป็นชู้โอเคป่ะ <laughs> โอเคป่ะว่าไง one two ผมยังคลั่งไคล้ผมยังคลั่งไคล้ผมยังมันชอบยังมันชอบคุณจะตายคนเลยคลั่งไคล้หลงไหลหลงไหลก็มันชอบก็มันชอบ เชิญคุณไป dance on the floor อยากกลืนกินคุณรู้ไหมอยากเข้าไปลูบไหล บอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดคืนนี้ผมยืมควงแขนหน่อยคุณโอเคไหมถ้าเราจะไปฟื้นฟ้ากันหน่อยเฮ้ยถ้าคุณนั้นมีแฟนอยู่แต่เพราะผมเองไม่มีคู่ แฟนใครไม่รู้เรามาเป็นชู้โอเคป่ะ ฮ่าฮ่า วู้
โอ้ยน้อ
ว้าว
โสดอยู่เด้อ
โสดอยู่บ่
โอ้โอ้โอ้
นุชวิลาวัลย์อาสยาม
โอ้โอ้ ไอ้เอ้ยแล้วมันเป็นจังไดแล้วมัน เป็นแนวใดคือมาสั่งอยากแท้ ไอ้สอดอีเลแน่อย่ามาตอแลน้องนะไอ้ดาตอนน้องสอดเป็นบางทีสอดแค่คืนนี้ตอนกิ๊กน้องเพลอละละก่อนคนของเรามาเจอเฝ้าจีบละเด้อตอนน้องโอเค
เชิญคุณไป dance on the floor
โอ้โอ้ ละน้อง โอ้
อยากลืมคิดคุณรู้ไหมอยากเข้าไปลูบไหล้
โอ ยบอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดตรงนี้ฉันยืนควงแขนหน่อยคุณโอเคไหมถ้าเราจะไปฟื้นฟ้ากันหน่อย
เฮ้ยเธอคุณนั้นมีแฟนอยู่แต่เพราะผมเองไม่มีคู่แฟนใครไม่รู้
โสดอยู่แล้วฉันเองก็เพิ่งโสดอยู่นี้ถ้าคุณจะไปต่อ
ฮะ อะ
ไอโอเคเนาะถ้าน้องจะขอฟื้นฟ้าไอหน่อยเฮ้ยถ้าคุณยังโสด
เฮ้ยเธอคุณยังโสดอยู่เธอเราสองคนไม่มีคู่ เราเลิกเป็นชู้มาเป็นเนื้อคู่โอเคป่ะ โอเคเปล่า
โอเคจ้า อ่ะอ่ะ
โอเคป่ะโอเคป่ะ
โอ้โอ้
โอเคป่ะโอเคป่ะ
อ่ะอ่ะ
โอเคป่ะโอเคป่ะ ครับเอาบอครับเอาบอครับเอาบอครับเอาเฟรมบอครับ
โอ้ ยเอาอีหลีบ่เนาะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสี่หนุ่มวงเฟรมแล้วก็นุชวิลาวัลย์อาสยามด้วย เป็นยังไงตกลงโอเคอะไรกันคะ
โอเคป้าครับ
ตกลงอะไรกันคะ
ตกลงมาเป็นแฟนกันไหมครับ
ไอ้ เฮ้ยอย่าอย่างนั้นสิเก่งได้ข่าวว่ามีแฟนอยู่แล้วด้วยนี่ในเพลง
อ๋อ ตกใจหมดเลย
อุ้ยอุ้ยมีซาวประกอบเดี๋ยวเดี๋ยวขอแนะนำทีละท่านดีกว่านะคะ ข้างหลังนี่ก็พี่โจ นะคะ พี่เจน พี่ใบมอน นี่สี่หนุ่มวงเฟรม แล้วก็นุชวิลาวัลย์อาสยาม มา featuring กับเก่งครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวได้มารู้รายละเอียดกันว่าเกิดอะไรคือเป็นอะไรยังไงกันมาก่อนนะคะ Yes Music กับอาสยามมารวมตัวกันได้ยังไงด้วยนะคะ
ครับ
ถามถึงคอนเซ็ปต์เพลงก่อนนี่เป็นซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมา
ใช่ครับ เป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเราวงเฟมที่ได้น้องนุชวิลาวัลย์อาร์สยามมา
ค่ะ
featuring ด้วย
ค่ะ
ครับ ก็เป็นแบบ รูปแบบใหม่ของเพลงของของพวกเราครับเพราะว่าพวกเราก็ไม่เคยได้
อ่า
featuring กับกับศิลปินท่านไหน แล้วก็ยังไม่มีศิลปินท่านไหนมา featuring กับเรา เราเลยเลือกน้องนุช
เออ
มาเพื่อสร้างสีสันให้กับฝั่ง อาร์ เอส Yes Music ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะมันก็เป็นร็อกถูกไหม
ครับ
ร็อกกับหมอลำ เพราะว่าสไตล์ที่น้องนุชร้องเนี่ยหมอลำเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันมา featuring กันได้ไงนี่เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกด้วยนะ
ดนตรีไม่มีขอบเขตครับผม
นี่
น้องเขาน่ารักด้วย แล้วก็เสียงเป็นเอกลักษณ์ด้วย
ค่ะ ชอบชอบน้องหรือชอบเสียงน้องคะ
ชอบทั้งสองเลยครับ
อันนี้เคยร่วมงานกันมาก่อนไหมคะ
ยังเลยค่ะเป็นเป็นครั้งแรกค่ะเหมือนกับว่า
ครั้งแรกด้วย
พอพอรู้ว่าจะต้องมาร่วมงานกันก็เพิ่งจะรู้จักกันตอนนั้นเลย
เออ
ครับ
ใช่ค่ะ
เคยได้ฟังเพลงกันมาก่อนหน้านี้
ฟังฟังอยู่แล้วค่ะฟังฟังเพลงของพี่พี่วง
ค่ะ
FLAME เพราะเขาอยู่มานานแล้ว
อ๋อครับผมนิดนึงครับ
เป็นปูชนียบุคคลของวงการนี้อยู่เหมือนกัน
อ๋อ ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแนวเพลงเนี่ยออกแนวแบบเจ้าชู้แล้วก็มีอะไรฟื้อฟ้าฟื้อฟ้าแบบคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยไหมคะคุณผู้ชมอะไรฟื้อฟ้าฟื้อฟ้าป่ะเออ
ครับ ครับ ก็มันเหมือนว่าคนโสดกับคนโสดมาเจอกันอะไรเงี้ย
แล้ว
ชวนกันไปสนุกสนานไปเที่ยวไปกินข้าวไปออกเดทอะไรเงี้ยกัน
เหมือนไม่มีความหมายตายตัวเนาะแต่ว่าขอให้แบบคิดในแง่บวก <laughs> สนุกสนานหรือว่า
ใช่ คิดในแง่บวกไว้ก่อน ครับชวนชวนกันไปตัวเองไปฟื้นฟ้ากันไหมอะไรเงี้ย
ได้ข่าวว่า ฟื้อฟ้าพี่บอกว่าไงนะไปไปทำบุญ
เออไปทำบุญไปนั่งสมาธิ
อ๋อเหรอ
ฮะเหรอไม่ใช่
ในความหมายเพลงเป็นอย่างนั้นเหรอเท่าที่พี่แชร์ฟังดูมันก็ไม่น่าจะทำนองนั้นนะแต่ว่าออกสนุก
ครับชวนชวนไปสนุกสนานครับ
อ่าไปแบบไปเดทกัน
อ่าออกเดทดูหนังฟังเพลง
ใช่ค่ะ
ดูหนังฟังเพลง
หรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ครับผม
ค่ะ
ครับ
อุ้ยแต่พูดถึงเก่งก็คือมีส่วนร่วมกับตัวนี้ก็คือทั้งเพลงทั้ง เอ็ม วีเกือบทั้งอันเลยทั้งหมดเลยถูกไหมคะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นในในในภาคของเพลงกับดนตรีพวกเราทำกัน
อ่า สี่หนุ่มนะคะแล้ว
ครับ
เอ็ม วี ล่ะเราออกแบบด้วยไหมดีไซน์ด้วยไหม
อ๋อ M เอ็ม วี ไม่ได้ออกฮะแต่ว่า เอ็ม วี เราก็พอใจที่ผู้หญิงสามสิบคนฮะพวกเราเป็นสี่คนเป็นผู้ชายครับผม
โอเคไหมโจ้ เพราะว่ารวมรวมสาวๆหุ่นดีเป๊ะเวอร์กันรวมอยู่ใน
ครับ
เอ็ม วี ด้วยหนึ่งในนั้นน้องนุชด้วยนะคะ
ครับ
แต่เนื้อหาเพลงสงสัยเหลือเกินทำไมต้องเป็นทำนองนั้นว่าเป็นผู้ชายที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็อยากจะแบบมีคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เป็นประมาณเพลงสนุกสนานเนี่ยฮะเหมือนแบบว่า
ค่ะ
อย่างอย่างที่บอกว่าคนโสดกับคนโสดมาเจอกันแบบแต่เพลงนี้จะเน้นแบบกลางคืนหน่อยนิดนึงหมายว่าสังคมกลางคืนที่เขาแบบเออเอออยากไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
แล้วว่าไปเจอคนที่ชอบแล้วแบบว่าตัวเองโอเคป่ะอะไรเงี้ยคือเขาก็โสดตัวเองก็โสดเรามาเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยหรือถ้าตัวเองมีแฟนอยู่แล้วเราขอเป็นชู้ก็ได้นะ
อ่า อ่า นั่นไง นี่นี่เอา
แต่ตอนจบแต่ตอนจบของเพลงก็ก็ยังบอกว่าถ้าคุณและ
character ตัวเองปะ
ถ้า
เราไม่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 มี
ถ้าไม่มี
ยังไงยังไง
แฟน
คู่เหมือนกัน
น้องนุชตอนจบของเพลงยังไงบ้างคะ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าสรุปแล้วก็คือ เนี่ยผมก็ไม่มีคู่นะถ้าคุณก็ไม่มีคู่เหมือนกันเราเลิกเป็นชู้ว่าเป็นเนื้อคู่กันดี
อืม
อ๋
กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อเลิกเป็นชู้มาเป็นเนื้อคู่
ก็ยังคิดที่จะจริงจังอยู่
ค่ะ
จบสวยจบสวย
จบสวยฝากแง่มุมเรื่องของการคบหาได้ไหมคะอย่างเช่นอาเก่งถ้ามีแฟนคบแฟนเนี่ยต้องยังไงดีเนี่ยนะผู้ชายที่แบบเป็นไอดอลของน้องๆหลายคน
ครับ ครับ อ๋อนะฮะให้ผมให้ผมบอกใช่ไหมครับ
ให้ให้พี่เก่งบอกเลย
<laughs> ก็ก็รักเดียวใจเดียวก็ดีครับครับผมแต่แต่ถ้าวันหนึ่งมันแบบมันต้องแบบเลิกกันอะไรเงี้ยก็ขอให้เลิกกันด้วยดีอะไรเงี้ยครับแต่แต่ถ้าถ้าจะให้ดีก็ไม่ต้องเลิกกันดีกว่า
อ่า ยังเป็นเพื่อนกันได้ เนาะคบกันแบบแต่งแต่งงานกันไปเลย
ครับ ก็แล้วแต่แต่ท่านเลยครับผม
ค่ะน้องนุชล่ะมีมีมีสเปคไหมผู้ชายในสเปค
ไม่มีค่ะ
สเปคเขาเป็นนักฟุตบอลเนี่ย
แน่
โอ๊ยตายแล้ว
<laughs> ชอบ
เมาซิเมายังไง
ฮะ
ไม่ชอบคนเก่งค่ะชอบคนเก่งแบบคือหน้าตาไม่ต้องหล่อเพราะว่าหนูไม่ชอบคนหล่อคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตัวเองสวยอยู่แล้ว
เป๊ะเวอร์
ทีมชาติป่ะทีมชาติป่ะสเปกอะ
ไหนไหนชอบใครไหนพูดสิ
คนไหนนะอะไรนะ
ชอบใครคะนุช
จงจงเจเจ
ชอบ ชอบชอบชนาทิพย์ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามพี่จูนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องตัดภาพไปทางพี่จูนิดนึงค่ะ ยังไงคะมีนักบอลทีมชาติที่นุชชอบอยู่
ชื่ออะไรครับ
ชอบเมสซี่เจ
อ๋อชอบเมสซี่เจครับ
อุ้ยชอบด้วยนะหมอ
ก็น่า
ออกออกสื่อ
ทะเลนอยู่นะเมสซี่เจ ไม่ชอบสารัชอยู่เย็นเลยฮะเจ้าตังนะ
ค่ะ
ไม่ค่ะหนูหนูชอบคนที่แบบตัวเล็กๆเหมือนหนู
อ๋อ
คือต้องสูงกว่าหนูไม่มากค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไซส์กระทัดรัดอย่างคุณเอนี่ก็สูงไม่มากนะชอบไหมคะ
ใช่
เออโอ้โปรโมทกันอย่างนี้เลยฮะ
โอ้ยพี่เอ็นน่ารักน่ารัก
อ่า
คุณเอก็ยังโสดอยู่นะคะนี่ก็ชงกันให้ในรายการเลยคุณเอ
อ่าขอบคุณมากเลยฮะ
มีอะไรอยากจะถามไหมคะฝั่งนี้
คุณเอโอเคป่ะ
อ่าอยากจะถามสเปคผู้หญิงใน ในทัศนคติ
อ่า
ของน้อง
น้องเก่ง
น้องเก่งครับชอบผู้หญิงแบบไหน
เฟรมอะครับ ครับ เป็นผู้หญิงที่เหมือนแม่เราครับ ครับ
อ๋อใช่ไหมฮะคือหมายถึงอายุเยอะๆใช่ไหมฮะ
ครับคือ ใช่ครับ ครับแต่เพราะว่าถ้าถ้าเป็นเหมือนแม่เราเราก็สบายใจเป็นได้ทั้งแฟนเป็นได้ทั้งแม่บางทีก็เป็นได้ทั้งทาสเราเหมือนกันครับผม
อ๋อครับผมครับผมโอ้สุดยอดเลยครบเลยน้องๆนะ
คือต้องทำทุกอย่างทำทุกอย่างเหมือนแม่เนาะ
เป็นได้ทุกอย่างของเราเองนะคะนี่ก็เป็นมุมมองเรื่องของการคบหาหรือเป็นแฟนกันเพราะว่าในเนื้อหาเนื้อเพลงเนี่ยหลายคนฟังแล้วก็จะตีความเป็นคนละแบบอย่างฟื้ฟ้าบแล้วแต่คนจะมองว่าตีความแบบไหนหรือ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าแง่มุมของคนมีแฟนอยู่แล้วแล้วเอ๊ะทำไมถึงอยากจะมีชู้ล่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่สร้างความสนุกได้ถ้าเรามองในแง่ของการสนุกสนานถูกไหมคะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เนื้อหานี่ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนด้วย
ครับ
อ่ายอดวิวตอนนี้ทราบหรือยังว่าเท่าไหร่
อ่า
ประมาณ
สิบสองล้านวิวแล้วค่ะ
อ่าฮะ
สิบสองล้าน
ใช่ค่ะ
ครับ
ปล่อยมาเดือนเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเคไหมคะพอใจแค่ไหนเอ่ย
โอเคมากค่ะเพราะว่าถ้าอย่างอย่างอย่างของ ผลงานเพลงของพวกเราเอาหัวใจพิการ
อ่าของเรา
เออ
ซิงเกิลล่าสุดของนุชนี่
ค่ะ
ก็ยอดวิว สิบสอง ล้านวิวนะคะแต่ว่าใช้เวลาหนึ่งปี
เท่ากันเลยเนาะ หนึ่งปี
คือห่างกันแบบ สิบเอ็ด เดือนเลยนะคะแบบว่าคือถือว่าเป็นที่สุดของนุชวิลาวัลย์แล้วค่ะคือดีใจมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ดีใจครับ
กระแสตอบรับดีขนาดนี้เป็นไปได้ไหมคะว่าจับมา featuring กันคนดูก็เลยแบบว้าว
ครับเพราะว่า เอ็ม วี นี้เป็น เอ็ม วี เป็นทำลายสถิติของวงเฟรมเลยแบบ
ค่ะ
มันคือมันพุ่งเร็วมาก
ค่ะ
คือปกติเพลงของเฟรมก็หนึ่งเดือนเต็มที่ก็สามล้านสี่ล้านอะไรเงี้ยฮะแต่อันนี้มันหนึ่งเดือนแล้วมันมันสิบสองล้านเลยอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
อาจจะด้วยน้องนุชมามาช่วย featuring แล้วก็อาจจะเป็นแนวเพลงใหม่ๆของพวกเราด้วยครับ
เนาะ
ก็เรียกว่าแชร์แฟนคลับ
อืม
อ่าแชร์แฟนคลับ
แชร์แฟนคลับกันนะคะ
วงเฟรมก็เลยมีแบบว่าแม่ยกมีอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นฮะครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีสาวหมอลำมาชอบเยอะแยะ
ค่ะ
ครับ
เลย
จริงมาก
น้องนุชน้องนุชก็มีหนุ่มล็อกหนุ่มอะไร
นี
มาชอ่บ
แต่ไม่ชอบนักฟุตบอล
ใช่ แต่เขาชอบนักฟุตบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เพลงของน้องนุชหน่อยเพราะว่าออกแนวสไตล์หมอลำแล้วต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงสาวหมอลำที่ร้องเพลงได้เพราะมากสไตล์ลูกทุ่งหมอลำเนี่ยต้องน้องนุชนะวิลาวัลย์อาสยามเลยเดี๋ยว
ใช่ ครับ
ค่ะ
โชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
สักหนึ่งผลงานเพลง
ค่ะ
หัวใจพิการนะคะซิงเกิลล่าสุดที่ผ่าน
ค่ะ
อ่าหัวใจพิการจัด
มาค่ะ
อืม
ให้หน่อยพี่เจน อ่า
เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้ ยังโชคดีที่ไม่ถึงตาย แต่ใจ พิการ อย่าขอร้องอายได้บ่ อย่าควงเขามาเย้ยกัน สงสารคนใจพิการ จะกระอักความเจ็บจน ตาย ขอบคุณค่ะ
เพราะมากเพราะมากเพราะมากเสียงมีเสน่ห์มาก
ใช่สุดยอดมาก
ให้ให้เก่งร้องหมอลำนี่พอไหวไหม
หมอลำนะฮะ
อ่า
ผมร้องไม่เป็นครับ
เอ้ยนั่นน่ะ
ผมผมผมว่าผมเป็นเลย
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนภาคกลางครับ
จังหวัดอะไรคะ
อุบลครับผม
นี่
คนอีสาน
ครับผม
ได้ข่าวว่าจะสึกเอ้ยจะไม่ได้จะบวชยังไม่บวชเลยจะสึกแล้ว
จะสึก ยังไม่บวชเลย
ได้ข่าวว่าจะบวชเหรอคะ
ไม่ครับ
อ้าวเหรอ
เคยเคยแบบครั้งหนึ่งแบบเคยแบบ บ้าธรรมะ
อ่า
ครับแต่ตอน
แล้ว
ศรัทธา
อาศรัทธาพูดขอโทษครับ
แล้วยังไงแล้วยังไง
เลื่อมใสเนาะศรัทธาเลื่อม
เริ่มใส่เริ่มใส่แล้วทีนี้พอมันล้นล้นล้นไปตอนนั้นมันมันเมื่อสองสามปีก่อนมันจะแบบไปทัวร์คอนเสิร์ตอะไรก็เอาเทียนเอาธูปไปปักตามแบบ
เออ
คือแบบเราเราแบบเราเห่อะแต่พอ
เออออกแนวคนเล่นของนะ
ครับออกไป แต่พอตอนนี้ก็เราอยู่ตัวแล้วเราก็แบบเอ้ยโอเค
ค่ะอะไรถึงใช้คำว่าล้นเกินไปศรัทธาจนล้นคืออะไร
มันเหมือนว่าเด็กเพิ่งเคยเจอโลกอะไรเงี้ยแต่เราไปดันไปเจอโลกทางธรรมอะไรเงี้ย
อืม โอ้ก็ดีนะคะ
ครับ ก็ก็ดีครับแต่ว่ามันมันเยอะไปอะไรเงี้ยคือจนไม่มาทำงานจนจะ จนจะบวชไม่สึกเงี้ยมันก็ไม่มีกินนะครับผมครับ
อ๋อ เออ
ตรงๆเลยฮะ
แล้วมีแผนไหมคะว่าจะบวชจะอะไร
ก็ก็ดูอีกตอนแก่ๆนั่นแหละ
เอาแกหน่อยตอนนี้ก็ใกล้ละ
ครับ จะไปเป็นเจ้าอาวาสครับผม
คือบวชปั๊บเป็นเจ้าอาวาสวัดเลยเออแล้วก็พูดถึงการทัวร์คอนเสิร์ตนิดนึงเห็นบอกว่าไปต่างประเทศมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋ออันนี้แบบอยากจะพูดในรายการนี้มากเลยฮะเพราะว่าตอนนี้แบบ
ยังไงยังไง
แฟนๆทางฝั่งประเทศลาวหลวงพ่อบางปากเซสวรรณเขตพม่าเขาดูอยู่ตอนนี้เพราะว่า
อ่า อ่า
เป็นอะไรที่ประทับใจมากเพราะว่าเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่นู่นเนี่ย
อืม
คือมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงเฟรมที่แบบว่าเดือนนี้
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ปกติหนึ่งปีเราจะมีคอนเสิร์ตทางลาวพม่าแค่ครั้งสองครั้งแต่นี่อยู่ดีๆเข้ามาสี่คอนเสิร์ตเลยแต่กลับกลายเป็นเล่นฝั่ง
อืม อืม
เอ อี ซี ทั้งนั้นเลยครับทั้งลาวลาวพม่ามาเลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแล้วที่เราประทับใจที่สุดคือเราไปเล่นแล้วเนี่ยมันมีสาวๆขึ้นกระโดดมาร้องท่อนน้องนุชอะไรเงี้ย
อ่า นั
แล้วก็
่น
ร้องเพลงโอเคป่าได้ดังมาก
อ่า
อยากประกาศจริงๆว่ามัน perfect มากฮะ
อือหื
ครับมันมันไม่รู้อ่ะมันมีความสุขครับ
อ ประทับใจเนาะเออ
คือในประเทศไทยก็ร้องได้ได้อยู่แต่ว่าเราไม่คิดว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาจะร้องได้ได้ดังกว่าอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ นี่ไงเปิดประตูอาเซียนเลย
ครับ ครับ
นะคะกับวงเฟรม
อยากเป็นพรีเซนเตอร์ เอ อี ซี
อ่าก็ได้อยู่
ครับแบบ
นี่
ชวนท่องเที่ยวเมืองไทยกับวงเฟรมที่ช่องแปดอะไรเงี้ย
นี่ต้องพูดภาษาต่างชาติได้บ้าง
พูดไม่เป็นเลยครับ
<laughs> ต้องไปเว่าภาษาลาวอะไรอย่างเงี้ยพูดภาษาพม่
เออพอได้ครับ
สบายดี
า
อ่ะสบายด
เอี
ครับ
อนะคะแล้วทักทายเป็นภาษาลาวสบายดีเมื่อสักครู่นี้อ่ะต้องลองลองดูหลาย
ครับ ครับ
ๆ ภาษาเนาะ อีกหน่อยเวลาไปเจอแฟนเพลงแฟนคลับต่างชาติก็จะได้แบบ
ครับ ครับ
พูดได้สื่อสารได้ด้วย
แต่ปกติก็สื่อสารเป็นภาษาสากลนะฮะ
ยังไงคะ
เป็นยังไงสบายดีบ่ <laughs> ครับผม ครับผม
อ๋อ นี่ภาษาอินเตอร์เลย
ครับ
น้อง ๆ ภาษาอังกฤษเลย
ครับ
ค่ะอ่ะน้องนุชมีซิงเกิลล่าสุดกำลังทำอยู่เหมือนกัน ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะตอนนี้คือปล่อยไปแล้ว
ค่ะ
มีสอง สองซิงเกิลค่ะ
อ่า
หลังจากโอเคป้าแล้วก็จะมีผลงานเพลงที่ร้องกับเพื่อนๆกลุ่มศิลปินสาวสานะคะ
อ่า นี
ในผลงานเพลงนักเลงขี้ตั๋ว
่ เออ
ค่ะ ก็จะเล่าเรื่องราวถึงแบบว่าหนุ่มๆในโลกออนไลน์ค่ะคือแบบพอมาเจอคนนี้ก็บอกว่าสวยจัง
ค่ะ
พอมาเจอคนนี้ก็บอกคิดถึง
เออ
พอมาเจอคนนี้ก็บอกว่ารักอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยเป็นมันเป็นนักเลงขี้ตั๋วในโซเชียลอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ๋อนักเลงขี้ตั๋ว
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงเพิ่งเพิ่งปล่อยซิงเกิลเดี่ยวไปเมื่อวานในผลงานเพลงหมดเวลาบาดเจ็บค่ะใช่แล้วค่ะ
เมื่อวานเลยสดๆร้อนๆ
สองผลงานเพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม
ตลาดแตก
หมอลำตลาดแตกค่ะ ซึ่งสองผลงานเพลงนี้ก็พิเศษนุช
เออ
วิลาวัลย์ อาร์สยามได้มีโอกาสได้เขียนเนื้อร้องเองด้วยค่ะ
อุ้ยงั้นขอโชว์หน่อยได้ไหมคะ ไหนๆเขียนเนื้อร้องด้วย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นหมอลำหมอลำนะคะ
ค่ะ อ่า
ละทอนบ่ไหวแล้วได้อาย แนวท้ายหลายใจ ต่อ ความสุขบ่เคยพอ ความเจ็บทอแห่งตื่มมา เสียบ่ขอสักษาหอบใจลาลบคำตัว เมื่อนี้ขอถอนตัว เมื่อเว ลา บาดเจ็บมา แล้ว
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ยากมาก
แอบกระซิบนิดนึงค่ะสำหรับผลงานเพลงหมดเวลาบาดเจ็บเมื่อสักครู่หนูแต่งในช่วงฟุตบอลโลก
ว่า โอ้
<laughs> ถามว่าเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าคือ
ทดเวลาบาดเจ็บอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะคือคือนั่งดูฟุตบอลแล้วเขาบอกกรรมการอยู่ข้างสนามเขาจะ
อ่า ค่ะ ชูป้าย
ชูป้ายบอกว่าอ้าวทดเวลาบาดเจ็บสองนาที
ค่ะ
เมื่อทดเวลาบาดเจ็บเนี่ย นักกีฬาที่เขาเจ็บอยู่ในสนามเขาต้องต่อเวลาบาดเจ็บตัวอีกไปอีกจนกว่าจะ
อ่า เออ
หมดการแข่งขัน
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับนิยามในความรักของนุช วิลาวัลย์คิดว่ามันน่าจะหมดหมดเวลาบาดเจ็บได้แล้วเราก็หยุดได้แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
ได้แล้วเนาะ จบเถอะอย่างนี้ อ่าและตอนนี้ก็หมดเวลา เวทีบันเทิงพอได้ไหมอย่าเลยอย่าร้องเลยเนี่ย
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราไปทวนทวนอีกสักหน่อย
เนาะเราไปหัด featuring กันสักพักหนึ่งก่อนนะคะแต่ว่าหมดเวลาจริงๆสำหรับเวทีบันเทิงวันนี้ขอบคุณจริงๆสี่หนุ่มวง
ครับ
FLAME นะคะแล้วก็นุชวิลาวัลย์อาร์สยามด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
ครับ
มากค่ะ
ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคงจะมีอะไรดีๆ ปิดท้ายกันแน่นอนนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เรามาขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในช่วงเวลาดีๆในข่าวเช้าของเรากันก่อนนะครับ ขอบคุณเครื่องดื่มโค้กด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณธนาคารออมสิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลรูปร่างสลิกช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรไปได้ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง และที่สำคัญครับมีปฏิทิน นะฮะตอนนี้ก็วางขายแล้วนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศเลยใกล้ที่ไหนไปกันที่นั่นเลยนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาเพียงแค่ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับแน่นอนครับใครอยากจะได้เป็นล็อตก็สั่งไปได้ใครที่อยากจะได้แบบง่ายๆก็ไปที่เซเว่น ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
นี่ก็มีนะฮะเบอร์ทงเบอร์โทรให้เรียบร้อยสั่งเป็นล็อตเอาไว้แจกให้กับลูกค้าในช่วงปีใหม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่เลย ใช่เลย
และราคาย่อมเยาวมากนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับหมดเวลาคุยข่าวช่องแปดประจำวันนี้แล้ว
ค่ะ
ลากันไปด้วยบทเพลงเพราะๆบทเพลงอะไรฮะคุณแชร์ครับ
เพลงเมื่อสักครู่นี้เลย โอเคป้าเออ
เอาแหละพรุ่งนี้ตีห้าพบกันครับส่งทุกท่านสนุกต่อกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้อ โสดอยู่เด้อ
โสดอยู่บ่
โอ้โอ้โอ้
นุชวิลาวัลย์อาสยาม
โอ้ อายเอ้ยแล้วมันเป็นจังใดแล้วมันเป็นแนวใดคือมาสั่งอยากแท้ ไอ้อายโสดอีหลีแน่อย่ามาตอแหลน้องเด้ออายเด้อตอนน้องโสดเป็นบางทีโสดแค่คืนนี้ตอนกิ๊กน้องเพลอละละละก่อนคนของเรามาเจอเฝ้าจีบรถเด้อตอนน้องโอเค
เชิญคุณไป dance on the floor
โอ้โอ้ ละน้อง โอ้
อยากลืมกินคุณรู้ไหม
ละ
อยากเข้าไปลูบไหล
โอ้ ย
บอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดอยู่นี้ผมยืมควงแขนหน่อย คุณโอเคไหมถ้าเราจะไปฟื้บฟ้าบกันหน่อย
เฮ้ยเธอคนนั้นยังโสดอยู่เธอเราสองคนไม่มีคู่
ถ้าคุณนั้นยังโสดอยู่เธอเราสองคนไม่มีคู่
เราเลิกเป็นชู้มา
เราเลิกเป็นชู้มา